สวัสดีครับ1นาทีจากสิ่งที่ได้จากการอ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอนประจำวันที่ 8 มีนาคม พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 5 6 7 เราจะเห็นว่าตอนนี้พระเจ้าได้ให้บทบัญญัติย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงบัญญัติ 10 ประการ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือ ความยำเกรงพระเจ้า อยากให้อ่านในบทที่ 5 ข้อที่ 29 ผมจะอ่านให้ฟัง โอ้อยากให้พวกเขามีใจเช่นนี้เสมอ อยากให้เขามีใจเช่นนี้เสมอคือใจที่ยำเกรงเราและรักษาบัญญัติทั้งสิ้นของเรา เพื่อจะเป็นการดีต่อพวกเขาตลอดชั่วลูกชั่วหลานของเขาเป็นนิจ พี่น้องครับ ความยำเกรงพระเจ้าคือตระหนักถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ ตระหนักถึงฤทธานุภาพของพระองค์และรู้และเชื่อวางใจในพระเจ้ารวมทั้งรู้ถึงพระพิโรธการพิพากษาของพระองค์ที่มีต่อบาป นั่นคือชีวิตที่เราจะดำเนินด้วยความยำเกรงพระเจ้า นั่นคือ1นาที สวัสดีครับ